โอเคครับผมก็สวัสดีชาว ไม่รู้ อืม ไม่รู้ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ BlackAR Kung อันเอเชนเดิม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blox Fruits กันเหมือนเดิมนะ เออ กับโนวันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย พิมพ์ไทยอีกละน่าเบื่อว่ะแม่ง โอ้ยไก่บินเลยเฮ้ย ทำไมนี่มันดูปิงปิงครับ เอาเปิด อ๋อลืมจัดของ ไม่รีบจัดแบบนี้ล่ะ อ๋อ เน็ตผมปิงอะ เน็ตผมปิงอะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่มันเปิดหรือเปล่าครับโอ้ยติดอีกแล้ว อ๋อบั๊กไปดีไก่เอ้ย ไล่ต่อยแม่งเลย โอ้ยบินก็เท่า ไอ้แขกปลอม ปะ หกพันชิ้นชิ้น อันนี้ต่อ ปึ๊บ เอ้าเห็นแสงไม่ชัดเลย อันนี้ไก่ ตายได้ห้าพันชิวชิว ไม่เคยจะเก่งเลยแบบนี้นะโอ้คือแบบผมจะแปดจุดแปดแล้วอะครับ นั่นใครอะอ๋อเอาแม่เลยนะกันอ๋อ แบบเห็นใครเอาหมดอะผมอะ โอ้ไก่โอ้ แม่งเอ้ยตบไก่อีกละเซิร์ฟนี้แม่งมีไก่สองล้านห้า ไอ้ไก่ แม่ง เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม Let's go let's go let's go let's go ว่าตอนนี้เราก็ได้ย้ายเซิร์ฟกันแล้วนะครับอืม โอ้มังกรอำเอาตายเอ้าโอ้ เศษซากมังกร ปั๊บเจอกูเปิดเจอผมเปิดเจอผมเปิด ดิมาดิดิ เอาปิงเอ้า ตายเป็นไงล่ะ ยืนแอคเหรอ มันพิมพ์อะไรอะผมอ่านไม่ออกครับภาษาอะไรอะ ชินของทางชิงยืนเขาอ่าได้ อ๋อปีอีกละ เออปีตลอด เฮ้ย ไก่เอ้ยจะหนีไปแข่งอย่างเดียวเลยอะสามล้านแล้วไงเอ้ยน่า ลาวลาว มาดิคว้ามาแข่งดิ เอ้ยมันยิงปืนพิษใส่ผม เกือบตาย ไม่เอ้ยต้นไม้ อ่ะเรียบร้อย เกือบตาย โอ้มังกร เอ้ยไปละ ดูดิเขาต้องเล่นปืนพิษก็ไม่รู้กรุง มังกรแม่งยุ่งอีกละไอ้ไก่เอ้ย บื้อ ไม่เอาแล้วไม่ไม่เอาแล้วครับพี่ reset no one ไปต่อ ขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับคือแบบ ยังไงไม่รู้ต้องต้องต้องขอไปจริงๆครับ สามล้านก็ไม่ได้เก่ง อ๋ออันนี้ค้างก็นัวดิครับ ไอ้ไก่ค้างเอ้ยคือแบบไม่ได้เก่งอะ ตาย โห น้ำค้างอยู่ยังไม่แหลกดีอะ เอออะไรวะ ไอ้นี่มึงอีกตัวนึง ไป นั่นแหละปิง โอ้โห เดี๋ยวสนองนิดแม่งเองเนี่ยผมว่าจะสนองนิดมันเอง เอ้า คือแบบอืมเล่นมังกรทำเค้ก อืม โอ้ยิงโคตรแรงยิงโคตรแรง โอ้ดูดิมันดีโอ้เล่นแค่โคตรเหลี่ยมอ่ะจะหนีอย่างเดียวเลย นี่ไงนี่ไง เจอคอมโบของ number one number god มา มา ตาย เกือบตาย คือแบบก็เก่งแค่แปลงร่างหรือเปล่า อะคือเก่งแค่แปลงร่างหรือเปล่า เออ เก่งแค่แปลงร่าง สภาพ อืมโง่ มันก็เก่งแค่แปลงร่างแหละครับ มาเอาคาแปลงร่างเลยมา มาดิ มาดิ จะยิงอะ มา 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 ไอ้ไก่โอ้ย นี่ไง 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 เอ้ย มันใช้ไวเกิน ใช้ได้ไวเกิน ดีมาดิมันก็เก่งแค่แปลงร่างเก่งแค่แปลงร่าง นี่ไงแรกๆกันเจ็บกว่าด้วย มามามา โอ้ย แม่งโอ้โหแม่งเล่นเหลี่ยมตลอดไอ้ไก่เอ้ยดูดิมันจะหนีแล้วสวนนะดูดิ จะหนีแล้วสวนอย่างเดียวเลยไก่เอ้ย เล่นเล่นเล่นมีปัญญาเล่นได้แค่นี้หรอ มีปัญญาเล่นได้แค่นี้อย่าเล่นเลยไก่เอ้ย เกือบตายเกือบตาย นั่นหนีแล้วกลัวกระจอก คือแบบกระจอกอะนะ โอ้ดูดิเล่นเหลี่ยม ชิว อีเลยตอนนี้ก็ย้ายเซิร์ฟที่เรียบร้อยโอ้โหเจออาจารย์โกโจ อุ้ยอาจารย์โกโจ อาจารย์โกโจเอาดิเอาแม่งเลยละกันไม่เลือกหน้าครับผมเอาหมด เอาหมดครับผมเอาหมดผมเอาหมด พวกไก่ มันปิ้ง มานี่ไอ้ไก่เอ้ย ตาย มึงด้วย เอ้ยมาดิดิ วัดวัดวัด อืมอืม เดมาดิไก่เอ้ยจะตาย เอ้ยมี skill ละ เออแล้วลุมโอ้ตายสอง อ๋อ คือแบบ เทวเทว ตายสองไปดิไก่ ไม่ใช่ตัวในกระเพรา ปั๊มข้าหัวแบบชิ้นชิ้น เออ เอาแม่ง มาดิมาดิ อัพผลในไก่ เอาจริงละ โอ้กด ไอ้นี่จะลาดไอ้ไก่เอ้ยสภาพ ต่อยธรรมดาเกือบตายโอ้ย กูโดนลัด สามซับสาม ตบไก่นั้นโนวันจริงจริงเฮ้อ ไม่มีใครสู้ผมได้นะครับเรื่องการตบไก่ โนวัน ไอ้ไก่ ทำเป็นแอคมิโยรุแต่ไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ โคตร แม่งโคตรโง่เลยโคตรโง่เลย ไก่เอ้ยทำแอคเปิด พี วี พี อ่ะโง่ไง เรียบร้อย ตาย ตบไก่ครับตบไก่เออเอ้ยแม่งเออเปา อืม ก็ต้องสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับท่านผู้ชม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาแล้วนะครับบ๊ายบาย